สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดกาฟิวบิวตี้สวยหล่อสั่งได้ออกแบบทรงผมชายหญิงแต่ว่าชอบเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทยวอลเลย์บอลไทยแข่งภายในเริ่มสิงหาคม 63 วันที่ 11 มิถุนายนเวลา 10:30 น.นะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้จัดประชุมใหญ่สามัญสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประจำปี 2563 นะครับและประชุมคณะกรรมการผู้บริหารสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 2563 ที่ห้องประชุมชั้น 25 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยมีนายสมพรใช้บางยางนะครับนายกสมาคมเป็นประธานวาระสำคัญในการประชุมใหญ่สามัญได้มีการพูดคุยรายงานผลปฏิบัติงานในปี 2562 ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยศูนย์พัฒนาวอลเลย์บอลนานาชาติประจำประเทศไทยและการดำเนินงานของฝ่ายวอลเลย์บอลอาชีพรวมไปถึงแผนปฏิบัติงานของสมาคมวอลเลย์บอลประจำปี 2563 อีกด้วยนะครับซึ่งการแข่งขันภายในประเทศภายหลังที่มีการผ่อนปรนระยะที่ 4 นะครับทางสมาคมได้จัดเตรียมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกรอบไฟนอล ระหว่างวันที่ 21-30 กรกฎาคม 2563 นะครับหลังจากที่ต้องเลื่อนการแข่งขันเมื่อ ช่วงเดือนมีนาคมโดยจะแข่งขันแบบระบบปิดนะครับและจะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ชมทางทีวีนะครับฟรี นอกจากนี้นะครับทางบริษัท วิทยุการบินแห่งประเทศไทยนะครับได้แจ้งยกเลิกจัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลประจำปี 2563 เป็นผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้รายได้ลดลงโดยคาดการประมาณ 2,000 ล้านบาท ส่วนการแข่งขันระดับยุวชนเยาวชนในรุ่นต่างๆนะครับแม้ว่าผู้สนับสนุนบางรายจะขอถอนตัวเนื่องจากผลประกอบการลดลงแต่ทางสมาคมก็ยืนยันว่าจะจัดการแข่งขันทุกรุ่นโดยอาจจะปรับลดขนาดการแข่งขันให้เหมาะสมกับงบประมาณนะครับสำหรับในการแข่งขันระดับเอเชียปี 2563 นะครับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่ง เอเชียนะครับหรือว่า AVC เนี่ยได้แจ้งว่าหากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หลังสิ้นสุดเดือนกรกฎาคมไม่ดีขึ้นนะครับและไม่สามารถเดินทางเข้าออก ประเทศต่างๆได้การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียก็ ยกเลิกทุกรายการนะครับแต่ถ้าประเทศใดมั่นใจว่าจัดแข่งขันได้ก็สามารถขออนุมัติจัดการแข่งขันซึ่งทั้งนี้ยังต้องรอความชัดเจนหลังจากเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ นายสมพรใช้บางอย่างได้กล่าวว่าที่ประชุมได้พูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 4 รวมถึงสถานการณ์ในอนาคตส่วนการแข่งขันหรือจัดการประชุมในระดับโลกหรือเอเชียยังไม่นิ่งยังต้องรอดูสถานการณ์ของประเทศต่างๆรวมถึงประเทศไทยด้วยไทยเองก็มีโปรแกรมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันหรือจัดการแข่งขันภายในประเทศและจัดการประชุมนานาชาติอยู่หลายรายการคงต้องรอหลังจากเดือนกรกฎาคมว่าจะกำหนดโปรแกรมการแข่งขันหรือการประชุมระดับนานาชาติได้อย่างไรนะครับ สำหรับภายในประเทศเดือนกรกฎาคมคงมีการผ่อนผันเราได้มีการกำหนดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกรอบชิงชนะเลิศระหว่างวันที่ 21-30 กรกฎาคมที่เดอะมอลล์บางกะปิเบื้องต้นกำหนดให้มีการแข่งขันระบบปิดไม่ให้ผู้ชมเข้าสนามแต่จะมีการถ่ายทอดสดทาง True for You ส่วนการแข่งขันภายในประเทศ ในรุ่นอายุต่างๆนะครับแม้ว่าจะมีการสนับสนุนบางรายขอถอนตัวเนื่องจากประสบปัญหาประกอบการลดลงในช่วงนี้ทำให้ไม่มีงบประมาณมาสนับสนุนเรายังยืนยันที่จะจัดการแข่งขันในรุ่นอายุ ด้วยงบประมาณที่มีอยู่ ซึ่งอาจจะลดขนาดหรืออยู่ภายใต้งบประมาณที่มีทางสมาคมจะพยายามจัดทุกรุ่นอายุทั้งในร่มและชายหาดคงจะเริ่มได้ตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของนายสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สนับสนุนช่องโดยหมอกรการันตีดวงชีวิตดวงปีการเงินการงานความรักโทร 0812950695 ดูดวงแบบสดๆเชิญแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ